โห บริษัทน้าเราก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะดูไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่ก็ สองสาม โคตรใหญ่เลย
คุณครับ
โอ้ เอาเอกสารที่ไปกรอกซะ กรอกเสร็จแล้วอ่ะก็ไปประจำที่แผนกสื่อออนไลน์เลยนะ
โทษนะครับ ไม่ทราบว่าคุณใช้มาตรฐานอะไรในการคัดเด็กฝึกงานเหรอครับว่าควรไปอยู่แผนกอะไร
<laughs> ก็แล้วแต่อารมณ์ของฉันนี่แหละ ใช่ไหม ทำไมอ่ะแกจะถามอะไรไปเยอะแยะไปเพื่ออะไรนะ ถ้าอยากจะฝึกงานที่นี่ก็ทำตามที่ฉันพูดไปซะ แต่ถ้าไม่พอใจ ไม่เป็นไร ออกไปเลยไปหางานที่อื่นไป โอเคนะ
ไม่เป็นไรหรอกแผนกสื่อออนไลน์ก็ไม่ได้แย่ซะหน่อย อีกอย่างนะน้าชายฉันเนี่ยเป็นเจ้าของที่นี่ เดี๋ยวฉันจะคอยดูแลนายเอง โอเคไหม เราไปแผนกสื่อออนไลน์กันเลยเนาะ ตรงนู้น
ปามี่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 
คะ
ปามี่จะไปไหนกันเหรอจะไปกินข้าวเที่ยงใช่ไหม นี่ ให้ผมไปส่งไหมครับ เดี๋ยวน้าของเธอจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงไง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวหนูไปกับป๊อปเนี่ยแหละ เพราะว่าเราสองคนนี่จะไปทางเดียวกัน
นี่ พวกเด็กฝึกงานอ่ะ ก็วางตัวให้มันดีๆหน่อยดิ หัดทำตัวให้มันสมฐานะหน่อยดิ ไม่ใช่เบ่งเหรอเบ่ง
<laughs> จะว่าไปผู้จัดการพูดมันก็ถูกนะคะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมนะหนูเนี่ยถึงชมให้หนูฟังไปแบบว่าผู้จัดการเนี่ยเป็นคนที่เก่งรอบด้านเลย
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
ผู้จัดการคะ หนูรู้สึกว่ากระจกรถผู้จัดการเนี่ยมันดูสกปรกยังไงก็ไม่รู้เนาะ เอางี้ไหมคะ คุณให้หนู100 บาท เดี๋ยวหนูจะทำความสะอาดให้เกลี้ยงเลยค่ะ
ได้สิ
<laughs> ขอบคุณนะคะ ไป เราไปกันยัง เงินแค่นี้เล็กน้อยสำหรับผู้จัดการไม่ต้องห่วงหรอก เราไปกันเถอะ
นี่ พวกแกสองคนว่างเหรอ ฮะ พอดีมีงานด่วนมา ฉันส่งให้ในเมลละลองดูแล้วกัน เป็นงานเกี่ยวกับถ่ายภาพบุคคลเอาไว้ใช้โปรโมทในสื่อออนไลน์อ่ะ ขอวันนี้ด้วยนะ
ฮะ วันนี้เหรอครับ
ใช่
เออผมว่าวันนี้ไม่น่าทันนะครับ
ไม่ทันหรอกเหรอ อย่างนี้นี่เขาเรียกว่าไม่มีคุณสมบัติหรือเปล่านะ เอ๊ะแบบนี้มันควรจะให้ออกหรือเปล่า แล้วอย่าคิดนะ ว่ามีคนที่คอยคุมแล้วก็ดูแลอยู่เนี่ย แล้วจะรอดอ่ะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราสองคนจะทำให้เสร็จภายในวันนี้นะคะ หัวหน้าวางใจได้เลยค่ะ
เห็นไหม ฉันจะรอแล้วกัน
นี่มันใกล้จะเลิกงานแล้วนะทันเหรอ
ทำไงได้อะไม่อยากโดนไล่ออกอะ วันนี้พวกเราสองคนจะมาขอยืมกล้องออกไปทำงานนะคะ
อ๋อ วันนี้กล้องถูกเอาไปใช้หมดแล้วอ่ะ ไม่เหลือแล้วล่ะ
ยังไงดีอะ
นั่นน่ะสิทำไงดี ฉันนึกออกละงั้นเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันแป๊บนึงไปลูก ตรงนี้แหละ นายถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ
ถ่ายให้เธอเนี่ยนะ
ก็ใช่ไงในเมื่อเราหานางแบบไม่ได้แล้วอ่ะฉันดูเป็นนางแบบไม่ได้เลยเหรออีกอย่างนะสถานที่เนี่ยก็ตรงกับที่หัวหน้าบีฟไว้แนวสตรีทชุมชนไง
อืมก็ได้ ผมเธอมันบางตา แล้วนี่จะหลับตาทำไมเนี่ย
งั้นเราเริ่มถ่ายกันเลยนะ
นี่พวกแกสองคนคิดว่าฉันโง่นักเหรอฮะ รูปพวกเนี้ย พวกแกไปแอบจ้างคนข้างนอกถ่ายให้ใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
แกไปผิดที่หรือเปล่าเนี่ย น้าพี่บอกอยู่ไม่เห็นแกไปหาเลย
ฉันไปสืบข้อมูลมาหมดแล้วนะ ท่านประธานเป็นลูกคนเดียว ไม่มีญาติพี่น้องคนไหนเลย
เออ ทำไมปาล์มยังไม่มาอีกเนี่ย ฉันลงของรอนานแล้วนะ
แล้วแกเนี่ย เป็นลูกเต้าเหล่าใครครับ ถึงมาหลอกฉันได้นะ พวกแกสองคนโดนไล่ออกแล้วครับผม เชิญไปหาที่ฝึกงานที่ใหม่กันได้เลยนะครับ
<laughs> แล้วคุณไม่ได้เช็คด้วยเหรอครับ ว่าท่านประธานเนี่ย มีลูกชายด้วยคนหนึ่ง
คุณป๊อปครับท่านประธานมารอที่ห้องประชุมแล้วครับ
คุณถูกไล่ออก
คุณถูกไล่ออกเฮ้